คนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชมรีแอ็กโมเมธนัชชา ขณะขอ challenge ในศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลี ชมรีแอ็กโมเมธนัชชาขอ challenge ในศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลี ที่เห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันที่ สาม พย หกสิบหก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ซึ่งไฮพาดของโมเมธนัชชาสุขสดพลิกล็อกชนะแทจอนชองกวานจังเรสปาร์คของเมกาวาตี สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า ยี่สิบ เกมนี้ช่วงท้ายเซตที่ สาม มีจังหวะที่โมเมธนัชชาบีหลังวอลเลย์บอลหญิงไทยตบบอลไปลงท้ายคอร์ตกรรมการชี้ว่าเป็นบอลเอาท์เธอจึงขอ challenge พร้อมพนมมือซึ่งช็อตนี้ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลต่างเข้ามาแซวว่าโมเมเป็นคนไทยแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จังหวะดังกล่าวสรุปว่าบอลลงในสนามทำให้ไฮพาดขึ้น match point และเป็นเรสปาร์คที่ตบติดบล็อกทำให้ไฮพาดปลดล็อกชนะนัดแรกในเกมลีกมีเพิ่มเป็น ห้า คะแนนรั้งอันดับ หก ของตาราง โปรแกรมต่อไปไฮพาดของโมเมธนัชชาสุขสดมีคิวลงสนามพบ จี เอส Caltex ในวันที่ เจ็ด พย หกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา